ถ้าความรวยเรามาจูนกับเรื่องจิตวิญญาณด้วย มันจะเป็นอะไรที่มหาศาลมากมันเพราะว่าเราไม่ติดอยู่กับความกลัวแล้ว เราไม่มีเงื่อนไขความกลัวแล้ว เราจะใช้จินตนาการเราจะใช้พลัง อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ทำไมเมย์ถึงชอบพลังของจิตวิญญาณนะ ถ้าคุณคิดว่ามนุษย์มันยิ่งใหญ่ แสดงว่าคุณไม่เคยเข้าใจจิตวิญญาณ จิตวิญญาณหรืออีกอีก meaning หนึ่งก็คือจักรวาล ถ้าคุณคิดว่ามนุษย์มันยิ่งใหญ่ มนุษย์มันสุดยอดมากเลย มนุษย์กับจักรวาลคุณคิดว่าไหนใหญ่กว่ากัน มนุษย์อาจจะเป็นฝุ่นละอองสิ่งเดียวในจักรวาลที่กว้างไกลที่มีดาวดวงต่างๆ มากมาย เราถึงเรียกจิตวิญญาณว่าจักรวาล เพราะมันกว้างมันมัน infinity มาก แต่มนุษย์มันคือ limit ถ้าคุณบอกว่าฉันไม่สนใจหรอกจิตวิญญาณ ฉันจะใช้ศักยภาพในการเป็นมนุษย์ของฉัน เต็มศักยภาพของฉัน แสดงว่าคุณเป็นคนที่ต้องเหนื่อยมากๆ ที่จะทำทุกอย่าง แต่ถ้าคุณใช้จิตวิญญาณ คุณใช้จักรวาล ในการมาช่วยคุณ มาเกื้อกูลคุณ แสดงว่าคุณฉลาด นั่นคือทำให้คุณไม่เหนื่อย เพราะจักรวาลเขาพร้อม support หรือเกื้อกูลคุณอยู่แล้ว คุณมีหน้าที่สั่งการออกไป คุณมีหน้าที่บอกเขาว่าคุณต้องการอะไร